โอ้ไม่ค่อยได้เจอนานแล้วเนี่ยไม่มานาน
ครับ ก็อันนี้ก็คลิปนี้ก็อยู่ที่คอนสวรรค์รถบ้านนะครับ ก็เขาเรียกว่านานๆมาทีมาเยี่ยมเยือนทีก็เดี๋ยวพาดูรถทั้งหมดเลย แล้วก็ขอแบ่งเพื่อนๆเป็น 3 EP นะ อยู่กับคอนสวรรค์รถบ้านก็EP แรกพาดูทั้งหมด 4 คันก่อนนี่ประมาณนี้เผื่อเขาเรียกว่าง่ายต่อการตัดสินใจซื้อก็จะพาดูภายนอกภายในดูห้องเครื่อง เน้นว่าบางคันแล้วกันเนาะเพราะมันเยอะจริงๆดูไม่หมดเนาะ อ่ะคันนี้มาสด้า3มาพี่คันนี้
มาตรสาม
มาสด้า3คันนี้สีดำครับพี่รถปีเท่าไหร่ครับ
ปี09
ปี 09 ราคาเปิดอยู่ที่
ก็เงินสดอยู่ประมาณ 150,000
ฮะ คันนี้150,000
ครับเงินสด150,000 ลดได้
เงินสด 150,000ถ้าสมมติเงินสดประมาณรถที่นี่ลดได้เท่าไหร่ครับถ้าเงินสด
ลดได้ก็สักหมื่นสองหมื่นก็ลด
เนี่ยประมาณ10,000 20,000เนี่ยคือลดไปเลยนะเพื่อนก็คือก่อนส่งมอบขอล้างนิดนึง
ครับ ครับ
นะล้างให้อยู่แล้วละเรียบร้อย
ผมเก็บรายละเอียดให้ตัวไหนที่
แล้วก็รถที่นี่นะทุกคันรับประกันเครื่องเกียร์ยังไงบ้างครับพี่ที่นี่
รับประกันเครื่องเกียร์6 เดือนครับ
เครื่องเกียร์ให้6 เดือนไปเลยเบื้องต้น
ครับ
ระยะทางจำกัดนะพี่
ไม่จำกัดครับไม่จำกัด
ระยะทางก็ประมาณสัก 5,000 โล
ครับ
สมน้ำสมเนื้อประมาณนี้สมน้ำสมเนื้อเขาเรียกว่าก็มีอะไรก็เข้ามาคุยกัน
สำนักผมเนื้อ ครับ
เพราะว่าก่อนที่พี่ต้นจะซื้อมาเนี่ยพี่ต้นเขาเรียกว่าคัดมาแล้วล่ะในระดับหนึ่งนะถ้าไม่ดีก็ไม่เอามาขายประมาณนี้อ่ะดูคันนี้ก่อนเลยเบื้องต้น
คัดแล้ว ครับ ครับ
ก็แต่ว่าทุกคันเนี่ยสามารถผ่อนได้
ผ่อนได้ครับผ่อนได้
สีสันภายนอกก็เป็นสีดำที่เห็นมาต้องมีร่องรอยบ้างเล็กน้อยขนแมวเยอะไปหน่อยแต่ก็ต้องขัดเคลือบนิดนึงกำลังสวย
ใช่
ก็สไตล์มาสด้า3ก็คือเครื่องเบนซิน
ครับ
แล้วก็เป็นสีดำดุๆอย่างนี้เลยนะได้ล้อแม็กเดิมโรงงาน นี่ประมาณนี้ใครหาแฮชแบ็ก ประมาณนี้นะ ภายในนิดนึงนะดูภายในได้ ก็สามารถที่จะมาดูภายในได้
ภายใน สีดำ
สีดำด้วยแล้วก็ทดลองขับได้ไหม
ทดลองขับได้
ทดลองขับก็ได้ด้วยนะ นี่ ก็สมัยนู้นนะย้อนไปก็ถือว่าโอเคนะมาสด้าเขาวัสดุดีนะเป็นแบบนิ่มๆเลยนะ
ครับ
ลำโพงคันนี้ก็แอร์เย็นเพลงเพราะ
แอร์เย็น
แอร์เย็นเพลงเพราะแล้วที่สำคัญมันเป็นเบาะหนังด้วยนะ นี่ เบาะก็ถือว่ามีร่องรอยมันเป็นเบาะหนังแท้เนาะเราเลยไม่เก็บเนาะ
ครับหนังแท้ครับหนัง
เพราะมันก็มีร่องรอยแตกลายงาตาม การใช้งาน
เออ
คิดดูถ้า150,000เปิดมาเงินสดลดไป20,000เหลือ 130,000ได้รถเก๋งปีใหม่ๆแล้วนะ
ครับ ครับ
นี่ฝั่งนี้สวยเป็นตัวท็อปด้วยนะ
ตัวท็อปด้วยตัวเนี้ย ครับ
กระจกออโต้นะ
ออโต้
ใช้ได้ครบทุกบานนะพี่นะ
ใช้ได้ครบทุกบานครับ
นี่แผงประตูด้านข้างนะ ก็ตามที่บอกก็คือเบาะหนังมีร่องรอยการใช้งานเนาะคนขับจะเยอะหน่อยเขาขึ้นลงเนาะตรงนี้นะขึ้นลง
ครับ
หัวเกียร์แต่งสวยเลยนะ
ก็ไม่อยู่200,000 กว่าครับถือว่าเป็น
ไมค์คันนี้
ไม้แท้
220,000นี่ไมค์แท้ๆนะรถบ้านแท้ๆนะได้มานะ
ไม้แบบ
ผ้าหลังคาก็ถือว่าโอเคนะ ประมาณนี้พวงมาลัย power แอร์เย็นเพลงเพราะ
ครับ
แล้วก็เกียร์ออโต้ ก็ย้อนไปสมัยนู้นก็ยังเป็นขั้นบันไดอยู่นะเพื่อนตัวนี้นะขั้นบันไดอยู่ก็ถือว่าคันแรก สวยผ่านพ้นไปหลังคาดีมากเลยนะ
ครับ
ผ่านเลยอ่ะเจ้าตลาดอีกคันหนึ่งมาดูเจ้าตลาด ครับ
อีซูซุ
นี่อันนี้สวยอยู่นะอ่ะอีซูซุคันนี้ไฮแลนเดอร์
อีซูซุ ดีแม็ก ไฮแลนเดอร์
โฉมไฟข้าวหลามตัด X Series ด้วย
X Series ครับ ครับ X Series ตัวนี้
X Series แท้ๆเลย
แท้เลยครับ
อือฮะได้ล้อแม็ก 18 หรือ 20 พี่
แม็ก18
18 แล้วก็ ยางก็ถือว่ายางโอเคนะ
ครับ
โอเคคันนี้ครับผมเปิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่4 ประตูสีขาว
ถ้าเงินสดก็ ตีไปสัก500,000นะครับ
เงินสดประมาณ500,000นะคือได้4 ประตูแล้วรถปีเท่าไหร่ครับพี่คันนี้
รถปี2011ครับ
ปี 11เนาะประมาณนี้สีขาวแบบ
เกียร์ออโต้ด้วยครับ
อ๋อมันเลยสูงราคามันเลยสูงเพราะมันเกียร์ออโต้ ก็สีขาวก็แทบไม่เหลืองอ่ะถือว่าโอเคนะสีสันเดิมรวม
อันนี้ยังไม่ขัดนะครับเนี่ยยังไม่ขัดยังไม่นั่นเลยยังไม่เก็บ
เขาเรียกว่า ดูแบบกลางแดดด้วยนะพี่เขาจอดกลางแดดด้วยก็จะเห็นสีมันแบบว่าไม่เหลื่อม ไม่เขาเรียกว่าไม่หลอกตา
ครับ
ประมาณนี้มันแบบ มันเป็นโทนเดียวกันหมดอ่ะประมาณนี้นะ ก็ถือว่าโอเคนะอ่ะดูห้องเครื่องหน่อยไหมไหนๆเรามาขาวมุกด้วยนะนี่เพื่อนๆ
แล้วเขา
ขาวมุกด้วยก็
ได้ออโต้ด้วย
ก่อนส่งมอบก็จะล้างให้อีกทีนึงแค่นั้นเอง
จะมี
500,000ถ้าสมมติ500,000ก็ลดไป20,000ก็เหลือแค่ 480,000โอ้โหถือว่าโอเคนะ
480,000
เป็นเครื่อง 3,000 หรือ 2,500
เครื่อง 3,000
อ๋อมันก็เลยแพง เข้าใจละ ก็เป็นที่สำคัญอ่ะมันเป็นเทอร์โบแปรผัน
ครับ
ก็คือเป็น VGS Turbo ก็คือแรงแน่นอนอ่ะ
ดี ครับ
นี่ สวยคานหน้านี่เดิมๆเลยนี่อีซูซุก็ต้องหมุดดำนี่คานหน้านี่เดิมๆ
ครับ
ก็เหมือนอย่างที่บอกทุกคลิปนั้นเพื่อนก็คือเครื่องดีช่วงล่างดี แล้วก็ เขาเรียกว่าโครงสร้างดีเครื่องดีช่วงล่างดี3อย่างเนี้ย
ครับ
ก็ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วในการเลือกซื้อรถมือสองเนาะ
ใช่ใช่
พี่เขาก็คัดมาแล้วนะนี่ดู ฝากระโปรงข้างในนะไม่เคยเก็บสีนะสีเดิมๆนะสติ๊กเกอร์อยู่ครบแผ่นกันความร้อนกันเสียง ไม่เคยแกะเลย ถือว่าโอเคนะเจ้าของเดิมเขาก็ดูแลดีนะ
ครับ
นี่ขนาดยังไม่ล้างนะ นี่
นี่ยังไม่ได้ล้างรถเพิ่งเข้ามาครับคันนี้เพิ่งเข้ามา
นี่เพิ่งเข้ามาเลยนะเนี่ยถือว่าโอเคมากๆนะ ใช่อ่ะดูภายในนิดนึงนะ ก็สมัยนู้นก็มีกระจกไฟเลี้ยวเรียบร้อยมีพื้นปูกระบะให้นะนี่พื้นปูกระบะให้ โหภายในสีแดงเลยนะ โอ้โห
แดงนี่ก็ต้องสีแดง
เฮ้ยนี่มัน X Series แท้เลยนะเพื่อนๆ โอ้โหภายในสีแดงจัดเลยอ่ะโหได้ไปก็แต่ก็เลยงงว่าสัญลักษณ์ตรงนี้มันหายไปไงสัญลักษณ์ X Series ใช่ไหม ใช่ไหม
นี่มันจะอยู่
อ๋อ
ด้านหลัง มันจะอยู่ฝาท้ายมีกล้องหลังนะ
อ๋อนี่สัญลักษณ์ มี ABS ให้ ABD กระจายแรงเบรกสัญลักษณ์ครบนี่
แอร์แบ็ก ABS X Series
สัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะ X Series นี่มีกล้องถอยหลังให้ นี่แล้วก็เห็นชัดๆเลยกันชนไม่เหมือนเพื่อน
ครับ
กันชนเขาจะ
ก็เป็นแบบนี้
แบบนี้เลยของแท้แน่นอนนะคันนี้ built-in เรียบร้อย แต่ไฟท้ายรู้สึกเปลี่ยนมาเจ้าของเดิมแต่ง
ท้ายก็แต่งนิดนึง
นี่ไฟท้ายแต่งคันนี้ได้ท่อด้วย
ครับ
ไม่แน่ใจว่า remap กล่องหรือยังคันนี้
remap แล้ว
remap แล้วก็คือแรงขึ้นแน่นอนขับสนุก
แรงขึ้น
ประมาณนี้ดูฝั่งนี้หน่อย นี่หูเดิมนะข้างในสวยจัดเลยอ่ะ
เดิม
เฮ้ย ข้างในสวยจัดเลยใครได้ไปนะคันนี้ 480,000 ได้ขับ4ประตูแล้ว มีแอบทำเครื่องเสียงมานิดนึง
ครับนิดนึง
นี่แอบทำเครื่องเสียงนิดนึง เบาะไม่ยับไม่ย่นเลยนะ มีจอให้ด้วยนะเพื่อน ภายในสวยเลยอะผ้าหลังคาสีดำ โหเบาะสวยเบาะเดิมๆนะโรงงานแอร์แบ็กมี2ใบนะ สวยสวยเบาะไม่มีรอยช้ำเลยนะ
ครับ
ผ่านเลย
รถบ้านแท้ไม่180,000ครับคันนี้
ไม่180,000นะก็คือเน้นจอดอะ
ครับ
ประมาณนี้แล้วพื้นปูกระบะเขาแปลกด้วยนะที่อื่นจะเป็นสีดำนะอันนี้จะเป็นสีแบบ
รถ ครับอันนี้จะเป็นสีเทา
สีเทาๆนะ
เขาจากโรงงานเลย
เก๋เก๋คันนี้เก๋ดีเก๋เก๋ ผ่าน ส่วนคันนี้รถแบรนด์รอง Ford
Ford Ranger
Ranger
ครับ
Wildtrak ด้วย
ปีครับ Wildtrak ปี 2011
Wildtrak ด้วยนะ ปี
ปี 54
11 ราคาเปิดอยู่ที่
ก็ขายอยู่330,000ครับ
330,000 ก็คือเป็นตัวยกสูงพร้อมบรรทุก
ครับ
ได้ล้อแม็ก
ล้อแม็กยางใหม่4เส้นเลย
ยางใหม่4เส้นเลยล้อแม็กเดิม Ford นะครับแล้วก็
ยางเดิมครับ
ยางก็ลายซิ่งเลยนะ นี่ลายซิ่งซิ่งมาเลย
ครับ
สีสันก็ไปตามนี้เลย
สีเดิมๆเลยครับ
สีเดิมๆ
เดี๋ยวก็ขัดให้เหมือนเดิม
ก็ ก่อนส่งมอบก็คือขัดไฟหน้าให้อยู่แล้วล่ะพี่ต้นเขาแถมให้นะ
ครับ ได้ขัดไฟหน้าให้
ก็คือต้องขอคนรับที่เป็นแบรนด์ฟอร์ดได้นะประมาณนี้ ก็
ครับแต่ว่าฟอร์ดนี่ก็ขับดีเหมือนกันคันนี้เครื่อง2,500เครื่อง2,500
ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง 2,500 ดีเซลเทอร์โบ
ครับ ดีเซลเทอร์โบ
มี ไม่เหมือนเพื่อนน้องแปรพงแปรผันไม่มีแต่มี
ABS ตัวนี้
ABS ให้ละเรียบร้อย
ครับ
แบตใหม่กิ๊กเลยนะ
ครับ
ได้ไปก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยโครงสร้างเดิมคันหน้าสวย
อันนี้ก็รถบ้านแท้ๆบ้านแท้ๆเลยคันนี้รถขับมือเดียวด้วยขับป้ายแดงมือเดียวป้ายแดงด้วย
แล้วก็ เพจเพิดอยู่ครบแล้วก็ แล้วก็มาจากป้ายแดงก็คือในเล่มเขาจะบอกอยู่แล้วเนาะว่ามาจากป้ายแดงแต่ก็มีร่องรอยต้องบอกกันตามตรง
ครับ ก็นิดหน่อย
กระจกนิดนึงเก็บได้ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
ตรงนี้นะ
เดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับ
นี่ตรงนี้ นอกนั้นก็ ภายในนะดูภายในนิดนึงนะ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะน้อยใจ แต่ <laughs> ก็รุ่นนี้มันดีแล้วครับเปิดได้
ครับครับเปิดได้ครับตัวนี้
ราวหลังคานี่น่าจะแท้
แท้ครับแท้
อันนี้นะแท้แท้นะ
แท้ๆเลย
เป็น Wildtrak
ไม่ครับ
สมัยก่อนก็ถือว่าโอเคนะแผงประตูเกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดา
เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเบาะเบอะมีหุ้มให้เรียบร้อย มี3เกลอนะครับไม้3หลุมนะครับ ก็โอเคนะเพื่อนๆ เก๋ดีเก๋ดี ชอบตรงยางใหม่ ชอบตรงยางใหม่เลย
ครับยางใหม่สี่เส้นเลยคันนี้
ยางใหม่สวยสวยสวย
เพิ่งเปลี่ยนให้ด้วยเพิ่งเปลี่ยนเมื่อเดือนที่แล้วนี่
ประมาณนี้ ส่วนคันสุดท้ายของคลิปนี้ Isuzu
ครับ Isuzu D-Max ตัว Highlander เหมือนกัน
Highlander ยกสูง
ยกสูง
ปีเท่าไหร่ครับพี่คันนี้
แต่ว่าทรงจะเตี้ยหน่อยปี05ครับปี48
ปี 05 ปี 48 เทียบแล้วก็คือตีไปปี 2548 เหมือนจัดทรงยีราฟแคะ
ครับ
หรือเป็นที่แม็ก
ก็แม็
เขาเปลี่ยนมาใหม่เนาะ
กก็นิดหน่อยครับ
แม็กไม่ใช่ตรงรุ่นนะ ประมาณนี้แต่ก็เป็นของ Isuzu เขาอย่างนี้ราคาเปิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
ก็ขายอยู่260,000อะครับ
ตัวนี้อยู่ที่ 260,000 ก็คือเงินสดลดได้นะเพื่อนๆ
ลดได้
สีสันก็ ตามอายุอานามก็คือ
ก็
ประมาณนี้
อันนี้เก็บฝากระโปรงมานิดหน่อยแต่ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่
มันจะงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ละเอียด แต่ก็พอดูได้
จะเห็นแบบ เป็นคลื่นๆอยู่ แต่ถ้าไม่คิดอะไรอ่ะเอาไปใช้งานอ่ะก็คือจบเลย
คือรถไม่มีชนไม่มีอะไรมาหรอกแต่ว่า
ใช่
คือเราเก็บให้เฉยๆเก็บให้เพื่อดูสวยงาม
ประมาณนี้ ดูห้องเครื่องไหม เพื่อความ ชัวร์นะครับ ฝากระโปรงมีเก็บมันจะแบบ เอาพูดตามตรงสีมันออกจะเพี้ยนเพี้ยนนิดนึงอ่ะ ช่างอ่ะอาจจะแบบ ไอ้นี่อ่ะ แต่ข้างหลังก็ถือว่าโอเคนะ ทรงมันจะดูแบบเตี้ยๆหน่อยนะเพื่อน ดูภายในให้ ประมาณนี้นะภายในก็เป็นเบาะหนัง วิทยุซีดีได้เกียร์ธรรมดาพวงมาลัย power
ครับ
มาดูข้างหน้า
ตอนนี้ นี่แหละเครื่อง
นี่คือห้องเครื่องเลย
ตอนนี้ก็จะได้ ABS เหมือนกัน
ตัวนี้ย้ายฝั่งมาอยู่แถวๆนี้ ABS ฝั่งนี้ ก็ยังเป็นโครงความเดิมอยู่
ครับ
ความเดิมอยู่ตัวนี้ก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่าเป็นสีรอยปิดเปิดเฉยๆ
ครับ
ปิดเปิดซึ่งเกยกับตัวนี้เฉยๆ เครื่อง 2,500
เครื่อง3,000ครับตอนนี้แต่ว่าฟ้า
ฝาครอบ <laughs> ฝาครอบแต่ตัวนี้เป็นเครื่องในเล่มเขาลงว่า
ฝาครอบมัน
3,000 ประมาณนี้ก็ไม่ต้องห่วง ก็มีอะไรครบนะเรียบร้อย
ขับดีเครื่องดีแล้วคันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบ
ขับดีเครื่องดีแอร์เย็นเพลงเพราะ
ครับ
ประมาณนี้
ช่วงล่างแน่น
ช่วงล่างดี ก็คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยว4คันแรกให้พี่ต้นสรุปเบอร์โทรหน่อย
ครับก็
ฮะ เบอร์โทร
ฝากเบอร์โทรไว้ที่เบอร์081ครับ
081
204
204 5634 ก็ติดต่อพี่ต้นทั้ง
5634
ID Line ทั้งเบอร์โทร
ครับ
ได้เลยประมาณนี้โอเคเดี๋ยว
เบอร์มาได้เลย
EP 2 ติดตามรถที่เหลือกันโอเคฝากเพื่อนติดตามด้วยครับขอบคุณครับ